ใช่ไหมคะธรรมดาเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายตลอดเลยเราก็เอ๊ะออกกำลังกายเนี่ยคือเราไม่ปวดไม่เมื่อยใช่ไหมคะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันก็ออกกำลังกายทุกวันแล้วฉันไม่ได้สนใจเรื่องอื่น แต่ว่าพอเราอายุมากขึ้นใช่ไหมคะอายุ 53นะคะไลฟ์สไตล์ก็คือเป็นคนที่ออกกำลังกายเล่นโยคะวิ่งเดินเราก็ถือว่าร่างกายเราโอเคแล้วแต่พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะตามเรามาค่ะ
ตัวตอนนี้ออก
มันก็จะตามเรามาค่ะ
ทีนี้ใช่ไหมคะพอปวดเมื่อยทำยังไง ทำให้กิจกรรมที่เราทำทุกวันเนี่ยคือแทนที่เราจะออกกำลังกายได้ทุกวันเนี่ยทำให้เราก็แบบติดขัดแล้วออกไม่ได้อย่างเงี้ยโอ๊ยทำไงเศร้ามาก
ทำไงเศร้ามาก
บ่นให้น้องเขาฟังใช่ไหมคะ ทีนี้พอบ่นให้ฟังปุ๊บน้องเขาก็แนะนำค่ะแนะนำกาแฟ เขาบอกว่ามีกาแฟตัวหนึ่งนะพี่เป็นกาแฟ เป็นกาแฟสกัดผสมสมุนไพรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่เชื่อกาแฟอะไรผสมสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเคยทานหรือยังเอ่ยเคยทานหรือยังกาแฟเขาชะงุ้มคอฟฟี่เป็นกาแฟที่ผสมเถาวัลย์เปรียงกินแล้วอ้ายติดใจ ว้าว ดีมากเลยค่ะ ทานแค่วันละ2 แก้วนะรู้ไหมโอ้ย ชาตามนิ้วมืออะไรเนี้ยหายไปเลยค่ะโอ้ยสุดยอดมากค่ะ
เขาชะงุ้มคอฟฟี่ สกัดจากเถาวัลย์เปรียง เป็นผลิตภัณฑ์จากไลฟ์กรุ๊ป สอบถามได้จากตัวแทนจำหน่ายทุกท่าน